สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน ผม watcharin DIY ครับ ครับ วันนี้ก็จะมาทำการสาธิตนะครับวิธีการจับเสียมแนวโค้งให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับพร้อมทั้งวิธีการปั้น นูนขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับ เสียมโค้งนะครับครับวันนี้ก็จะให้นายช่างสมชายนะครับเป็นผู้สาธิตปฏิบัติให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับครับให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันได้เลยครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนๆครับเมื่อได้ทำการจับเสียมนะครับในในแนวเส้นตรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการจับเสียมในแนวโค้งตรง ตำแหน่งของหน้าจั่วพอดีนะครับครับแต่ว่าก่อนที่จะทำการ จับเสียมแนวโค้งนั้นก็จะต้องให้นายช่างสมชายนะครับเป็นผู้สาธิตปฏิบัตินะครับโดยการ ใช้อิฐ ดินเผา แปดรูนะครับทำการ ก่อปั้นขึ้นมาให้ได้ลักษณะ คล้ายกับเหลี่ยมโค้งก่อนนะครับ ครับสำหรับการก่อปั้นนี้ก็จะใช้เป็นปูน จับเสียมเช่นกันนะครับมาทำการ ก่อปั้นขึ้นมาเพื่อที่จะให้ได้รูปทรงตามที่ต้องการนะครับ ครับสำหรับ อุปกรณ์ที่ได้ผลิตมาในการทำจับเสียมนั้นก็ได้เอามาใช้ นะครับ ครับนายช่างก็ทำการประกบทาบดูนะครับว่าจะต้อง อตกแต่งตรงไหน บ้างนะครับเพื่อที่จะให้มีแนวโค้งที่ใกล้เคียงกับ อุปกรณ์ที่ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อในการจับเสียมในแนวโค้งนะครับ ครับก็จะทำการปั้นขึ้นมานะครับการปั้นนี้ก็คล้ายๆกับวิธีการปั้นบัวนะครับก็จะต้องใช้ปูน ขึ้นมาตกแต่งให้ได้รูปทรงตามที่ต้องการซะก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำการใช้อุปกรณ์เป็น พี วี ซี ที่เราสามารถทำให้เกิด เป็นเสียมที่คมได้นะครับ ครับเมื่อลักษณะใกล้เคียงแล้วก็จะปล่อยให้ปูนแห้ง เซฟตัวสักระยะหนึ่งนะครับ ต่อไปนายช่างก็จะทำส่วน อื่นก่อนนะครับที่มีบริเวณนี้ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะต้องทำการ จับเสียมเช่นกันนะครับ ครับก็จะใช้ปูนเสียมนะครับทำการ ป้ายปูนเอาไว้ นะครับให้ใกล้เคียงกับรูปทรงที่ต้องการก่อนนะครับ ครับ เพื่อนครับเมื่อปูนเซฟตัว ได้ที่แล้วนะครับก็สามารถที่จะทำการ ใส่ปูนเสียมเข้าไปเพื่อที่จะจับเสียมในแนวโค้งได้เลยนะครับเพื่อนครับ ครับเมื่อใส่ปูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะใช้ พี วี ซี นะครับที่เราได้ทำการ ทำมาเป็นเครื่องมือมาทำการจับเสียมครอบลงไปเลยนะครับ ครับเมื่อเราครอบไปแล้วก็จะดู สำหรับ ริมของ พี วี ซี นะครับจะต้องตรงกันกับเสียมทั้งสองด้านนะครับ ครับก็จะมีลักษณะตรงกันนะครับ ครับเมื่อตกแต่ง อุปกรณ์ พี วี ซี ในการจับเสียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนนี้ก็จะใช้ปูนเสียมนะครับทำการรีดเข้าไปในตำแหน่งของ พี วี ซี นะครับซึ่งเราได้เตรียมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ครับก็จะใส่ไปแบบนี้นะครับ ครับการจับเสียมนี้ก็ ทำเช่นเดียวกันกับการจับเสียมในแนวตรงนะครับก็มีวิธีการป้ายปูนเช่นกันเพียงแต่ เปลี่ยนจากอุปกรณ์เป็นสามเหลี่ยมมาเป็นท่อ พี วี ซี นะครับซึ่งซึ่งผลิตขึ้นมาเอง โดย งานนี้โดยเฉพาะนะครับสำหรับมุมโค้ง ครับเมื่อเราป้ายใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะทิ้งเอาไว้ให้แห้งพอประมาณนะครับก่อนที่จะทำการเอาออกนะครับ ครับส่วนเกินก็จะขูดทิ้งไปนะครับ ครับสำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับเราก็ได้ทำการปั้นขึ้นรูปไว้ก่อนนะครับรอให้ปูนแข็งตัวอีกสักหน่อยก็จะทำการจับเสียมได้เช่นกันนะครับ ครับส่วน โค้งตัวหน้านี้ก็จะสูงกว่าโค้งด้านในนะครับสำหรับปีกนกหลังคานะครับ ครับก็จะเติมปูนเข้าไป นะครับให้ใกล้เคียงกับ มุมโค้งที่เราได้ทำกับท่อ พี วี ซี เอาไว้นะครับ ไหนช่างเป๊กส่งส่งมุมโค้งมาดูสิตัวนี้ได้ผลิตไว้เมื่อวานนะครับวันนี้ก็จะเอามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะครับ ครับเดี๋ยวส่งให้นายช่างลองมาประกบดูนะครับว่าใกล้เคียงแล้วหรือยังนะครับ ครับเมื่อตกแต่งปูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใช้ ส่วนโค้งนะครับซึ่งได้จัดเตรียมมามาประกบดูนะครับ
ยังเกี่ยว
ครับออกก็ยังต้องเพิ่มปูนขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ายังมีช่องว่างอีกเยอะนะครับ ครับก็ต้องปล่อยให้ปูน แข็งตัวก่อนนะครับถึงจะทำการเพิ่มเติมปูนลงไปอีก ครับ ครับก็จะใช้ซีเมนต์ผงนะครับมาทำการ โรยใส่เข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้คอนกรีตของเราแข็งตัวเร็วขึ้นนะครับ ครับเมื่อปูนผงเราทำการดูดน้ำก็จะ ขึ้นสีเป็นสีดำนะครับเมื่อสีดำตลอดแล้วเราก็จะใช้ปูนจับเสียมทำการโบ๊เข้าไปอีกนะครับ เพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับเมื่อเราทิ้งเอาไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ปูนเสียมก็ทำการแห้งขึ้นแล้วนะครับนายช่างก็ทำการขูดนะครับขูดออกนะครับส่วนที่เกินออกมานะครับ ครับเมื่อขูดแล้วก็จะทำการ เอา พี วี ซี ออกนะครับซึ่งเราได้ทำเป็นอุปกรณ์ในการจับเสียมโค้งออกนะครับก็ทำการเคาะขยับนะครับ ครับต้องค่อยๆขยับนะครับถ้าว่าเราขยับ มากไปก็จะทำให้เสียมเราบิ่นได้นะครับ ครับเมื่อมัน ท่อ พี วี ซี ให้ตัวแล้วเราก็สามารถตกแต่งปูนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสำหรับลักษณะของเสียมก็ ออกมา สวยงามนะครับเพื่อนครับครับต่อไปก็จะเป็นการตกแต่งเสียมอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเมื่อปล่อยให้ คอนคอนกรีตที่เราผสมกับทรายละเอียดนี้ แห้งตัวลงนะครับ ครับเพราะว่าเมื่อเราถอดออกมาแล้วก็จะมีลักษณะชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับครับต่อไปก็นายช่างก็จะใช้ฟองน้ำทำการปัดรูปออกไปครับเพื่อแต่งให้ดูเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับวิธีการจับ เสียมในแนวโค้งนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะ ผลิต อุปกรณ์เป็นเครื่องมือนะครับในการ จับเสียมในแนวโค้งได้ ทุกๆโค้งก็จะเท่ากันนะครับเพราะเรามีต้นแบบ ที่ใช้ ตัวเดียวกันชิ้นงานเราทุกตัวก็จะออกมาเหมือนกันนะครับ ครับเพื่อนๆครับเมื่อเราได้ทำการ ตกแต่งตัวนี้เป็นที่แล้วเสร็จนะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการ จับเสียมอีกตัวหนึ่งซึ่งจะตัวนี้จะประกอบไปด้วยทั้งสองเหลี่ยมนะครับก็จะเป็นสองเสียม ซึ่งจะเป็นเสียมด้านหน้าและก็ด้านในนะครับ ส่วนตัวที่ทำการจับใกล้จะแล้วเสร็จนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ลดหลั่นลงมานะครับก็จะใช้อุปกรณ์ ต่างกันต่างขนาดกันนะครับ ครับสำหรับตัวนอกนี้ก็จะสูงกว่านะครับเพื่อที่จะให้มองมาจากด้าน หน้าบ้านนะครับมองแล้วจะโดดเด่นขึ้นดูแล้วสวยงามนะครับแปลกตา
ไม่แห้ง
ครับเมื่อเรามองทางด้านหน้าตรงนะครับก็จะ มีช่องว่างอยู่ตรง ด้านล่างนะครับเพื่อที่จะทำการครอบกระเบื้องนะครับส่วนเสียมด้านล่างนี้ก็จะทำการจับ เสียมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ได้รูปทรง ที่สวยงามตามที่ต้องการนะครับ ครับ เพื่อนๆครับเมื่อชิ้นงานเราแข็งพอแล้วนะครับก็ทำการป้ายปูนต่อไปนะครับเพื่อที่จะทำการ จับ เสียม ส่วนด้านนอกก่อนนะครับ ครับก็จะทำการป้ายปูนเสียมไว้สำหรับ ด้านนอกก่อนเมื่อได้ทำการจับเสียมด้านนอกแล้วค่อยขยับมาเป็นเสียมตัวด้านในนี้นะครับเพื่อนๆครับ ครับแล้วก็นำอุปกรณ์ที่เราได้จัดตัดเตรียมมาไว้มาทำการครอบสวมใส่เข้าไปนะครับ ครับก็จะมอง ในตำแหน่งของ เหลี่ยมที่เราได้จับมาไว้นะครับเสียม ที่หนึ่งนะครับจนไปถึงเสียมอีกด้านหนึ่งซึ่งจะเป็นเสียมแนวยาวได้ตรงกันนะครับพอดีนะครับ ครับเมื่อได้พอดีแล้วก็ทำการ ป้ายปูนด้านหน้านะครับ ให้แนบสนิทไปกับ อุปกรณ์ที่เราได้ทำ ไว้ในข้างต้นนะครับคือท่อ พี วี ซี สำหรับจับเสียมแนวโค้งนะครับครับ ครับก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับเพื่อนๆครับ ครับเมื่อเราได้ตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับปล่อยให้ปูนเซฟตัวนะครับ แล้วก็ทำการดึง พี วี ซี ออกนะครับท่อ พี วี ซี ที่เราได้ทำการผ่าเตรียมเอาไว้ออกนะครับ ก็จะทำลักษณะ เช่นเดียวกันกับเสียมที่เราได้ทำการจับแล้วเสร็จเมื่อตอนข้างต้นนะครับ ครับเพื่อนครับ เมื่อนายช่างสมชายทำการดึงท่อ พี วี ซี ออกนะครับก็ลักษณะงานก็จะขึ้นเป็น สามเหลี่ยม เป็นแบบนี้นะครับต่อไปก็จะทำการป้ายปูนอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอาท่อ พี วี ซี มาวางทับไว้เพื่อที่จะให้ได้เสียม ที่เหมือนกันทั้งสอง เสียมนะครับเพื่อนครับ ก็จะทำขั้นตอนเดียวกันกับข้างต้นนะครับก็คือการ ป้ายปูนเข้าไปนะครับ ครับเมื่อป้ายปูนเข้าที่แล้วก็ทำการเอา พี วี ซี ที่เราได้ทำการเป็นอุปกรณ์มาสวมเข้าไปนะครับ ครับก็ดู ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับมุมของท่อ พี วี ซี ให้เข้ากับเสียมในตำแหน่งที่เราได้ทำการ จับเอาไว้ในเส้นตรงทั้งสองด้านนะครับ ครับเมื่อมองเห็นแล้วว่าเสมอดีเป็นที่เรียบร้อยก็ทำการ ป้ายปูนแปะเข้าไปเลยนะครับ ครับเพื่อนครับเมื่อเราได้นำต้นแบบ พี วี ซี ซึ่งเราได้ทำไว้สำหรับจับงานเสียมโค้งนี้ออกแล้วนะครับต่อไปนี้นายช่างก็จะทำการ ใช้ปลายเกรียงแหลมนะครับ ทำการเสียมส่วนที่นูนออกไปนะครับเพื่อที่จะให้ชิ้นงานของเราออกมา ได้สวยงามนะครับ ครับเมื่อได้ทำการเสียมจนที่แล้วเสร็จแสดงว่างานจับเสียมโค้งนี้ก็แล้วเสร็จแล้วนะครับเพื่อนครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการจับปูน ในการ ต่อไปนะครับ เพื่อนๆครับ ครับ เพื่อนเพื่อนครับสำหรับวิธีการจับเสียมแนวโค้งนั้นนะครับ ผม watcharin DIY และช่างสมชายได้ปฏิบัติจนเป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ผม watcharin DIY และช่างสมชายต้องลาจากกันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปครับ เพื่อนเพื่อนครับ